สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ วันนี้นะครับพามาชมบอนสีสวยๆนะครับ ที่สวนบอนสีโกศลนะครับ มีแต่บอนสวยๆนะครับ มีทั้งนอกตู้แล้วก็ในตู้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจบอนสีสวยๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ วันนี้มาขายในราคาเบาๆนะครับ ราคาดีงามนะครับ แล้วก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นด้วยนะครับ มาพบกับเจ้าของสวนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวนบอนสีโกศลค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอพิกัดด้วยครับที่อยู่ครับ
ที่อยู่ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะเบอร์ติดต่อ
ครับ ครับ
0946569384
ครับ แล้วก็มี ID Line ให้ด้วยนะครับ
ใช
แล้วก็มี
่
QR Code ให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สแกนมาได้เลยนะครับ มีทั้งต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับ
ค่ะ
ค่าส่งเท่าไหร่ครับพี่
เหมาเหมา80 บาทเหมือนเดิมค่ะ
เหมา 80 บาทนะครับค่าส่งดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ใครสะดวกแบบ ส่งทั้งกระถางก็ได้เนาะพี่ หรือว่าใครจะสะดวกแบบห่อตุ้มก็ได้เช่นเดิม ห่อตุ้มได้ไหม
รอบนี้ทั้งกระถางก่อนเพราะว่า
ครับ
จะมีแต่ไซส์เล็ก
อ๋อ มีแต่ไซส์เล็ก
เดี๋ยวดูอีกทีดูหน้างานอีกที
ได้ครับ
ค่ะ
คิดว่ามีห่อตุ้ม ก็จะได้ใส่เยอะๆได้ ถ้าใครซื้อเยอะๆเนาะพี่
อ๋อ ได้ได้
ใช่ ค่าส่งก็จะไม่แพงนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูอีกทีนึงรู้สึกเราจะมีฟอร์มกออยู่ถ้าฟอร์มกอห่อตุ้มได้
ครับ ได้ครับ มาชมกันเลยพี่ ตัวไหนก่อนดีครับ
ค่ะเอาเพชรเจ็ดสีข้างหน้าก่อนเนาะ นี่ค่ะ
โอ้นี่นะครับ
เพชร
เพชรเจ็ดสีไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไซส์5 นิ้ว6 นิ้วค่ะ250ค่ะ
250นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นกระถาง 18 นิ้วได้เลยเนาะพี่เพราะไซส์ใหญ่มาก
ใช่ถ้าขึ้น8 นิ้วนี่จะฟูเลยอะค่ะ
ๆ นี่นะครับ ลายดีมากๆนะครับ
ค่ะลายสวย ค่ะ
สูงประมาณเกินฟุตหนึ่งนะครับ ประมาณ 50 เซนนะครับ
เกินค่ะ ค่ะแต่ไม่เกินเมตร
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีไซส์4 นิ้ว สี่นิ้วนี่100
เนี่ย
บาท
4 นิ้ว
ค่ะ
100 บาท ราคาดีงามนะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาดีๆ แล้วก็กัดลายสวยๆด้วยนะครับ
ค่ะ
น่าสนใจมากๆครับ 100 แล้วก็ 250 นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมีน่าจะมีหัวหมดแล้วอะค่ะ
ครับ เป็นไม้มีหัวนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต่อไปครับด้านบนนะครับ
อันนี้จะเป็นสีชมพูนี้ก็คือ
โอ้ สวยมาก
สีเมืองลาด
นี่นะครับ ใช่อันเดียวกันไหมครับพี่สีเมืองลาดนะครับ
อันเดียวกันค่ะสีเมืองลาดชมพูหวานหวาน
ครับไซส์ 4 นิ้ว
กระดูก กระดูกอันนั้นไซส์4 นิ้วไซส์6
ครับ
นิ้ว
อ๋อ มี2ไซส์นะครับ
ใช่จริงๆเขาก็เท่ากันแหละแต่ไม่ได้เปลี่ยนกระถาง
<laughs> ครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้ให้ที่ราคา 90 บาท
90 บาท
ใช่ค่ะ
6 นิ้วใช่ไหมครับ 6 นิ้ว 90 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อู้ราคาดีมากนะครับต้นนี้ก็ใหญ่นะ
สวย ใช่ค่ะ ใหญ่ใหญ่
สวยทุกต้นเลยนะครับใหญ่ทุกต้นเลย
สวยค่ะ ค่ะ
อันนี้มีหลอดใหม่ขึ้นมาก็สวยเลยนะครับ
ค่ะ แข็งแรงแล้วค่ะ
ครับ
มีอยู่หลายกระถางใช่ค่ะ
นี่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย
ต้นนี้ใหญ่หน่อย ถ้าไปอัพ8 นิ้วนี่ฟูเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ราคาดีมาก 90 บาทนะครับ
ค่ะ 90 บาท
แล้วไซส์4 นิ้วล่ะครับ
ไซส์4 นิ้ว มันก็เท่ากันเลยเนาะ แต่ขอสัก60เนาะ
ครับ ครับ
60 บาท ค่ะ
จะแพ็คง่ายหน่อยนะครับตัวนี้ใช่ครับ
แพ็คง่ายหน่อย แต่จริงๆ อย่างนี้แพ็คง่ายกว่า
ใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะว่าเขาจะ save ใบแต่ถ้าอย่างนั้นบางครั้งพี่จะต้องใส่5
อ๋อ
นิ้ว
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ต้นนี้ด้วย
นี่ครับ อีกต้นหนึ่งสวยๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วรอบนี้มีหลวงปู่ทิม
โอ้หลวงปู่ทิมก็มานะครับ
หน้าสวยมาก
น่าสะสมมากๆ
ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้80 บาท
80 บาทราคาดีงามนะครับ
หน้านี้แล้วก็จะมีหน้านี้ หน้านี้ค่ะ
อันนี้หลวงปู่ทิมอีกหนึ่งหน้านะครับ
เหมือนกันใช่ค่ะ
ใครชอบหน้าแบบไหนก็
ค่ะ
แคปไว้เลยนะครับ มี2 หน้านะครับหน้านี้แล้วก็หน้านี้นะครับ
ค่ะ มี 2 หน้า ค่ะ 80 บาท
ราคาเท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะครับราคาเท่ากัน
ค่ะ มีหัวแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้คืออะไร
อันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้ Volcano แผง
โอเคโนแผงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
น่าจะมีหัวแล้วนะพี่
น่าจะมีหัวแล้วค่ะ ใช่ มีหน่อออกมาน้อยๆค่ะ
ครับ
80 บาทค่ะ
80 บาทเป็นไม้นอกตู้นะครับ
เป็นไม้นอกตู้ ใช่ เขาก็เลยมีใบเดียว แล้วก็ยุบไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย
บอลไผ่ใช่ไหมครับ
ใบไผ่ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นไม้จอมค่ะต้นนี้
โอ้มีดอกแล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาไป
เขาจะ
ผสมได้นะครับ
ได้ค่ะ เขาจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ ขอบใบจะหยิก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 
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองตรงกลางค่ะ แข็งแรง อันนี้เป็นฟอร์มกอละ แต่ว่าเป็นไม้จอมค่ะต้นนี้ ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกๆเขา หน้าเหมือนกันเลยเนาะ
แต่ก็ไซส์เท่ากันนะครับลูกๆก็ไซส์เท่ากันนะ
<laughs> แต่ใส่ มีลูกแล้ว
แค่กระถางเล็กเฉยๆนะครับ
จริงๆ ใช่เล็กแค่กระถางไม้ไม่เล็กค่ะ
ครับ
อันนี้ให้เท่าไหร่ดี ให้90 บาทค่ะ เนาะ
90 บาทนะครับ
90 บาท เท่ากัน
ราคาเดียวกันใช่ไหมครับ
ราคาเดียวกันแต่ว่ากอนี้ขอ100
ราคาเดียวกัน อันนี้100นะครับ กระถาง 6
กอนี้คุ้มเลยเนี่ยมี3
ครับ
ต้น ค่ะ
อีก
มีสามต้น
กอนี้แหละครับพี่
90 บาทค่ะ
อันนี้ 90 บาทกระถางไซส์6
ค่ะ
นิ้วนะครับ
สวย
ครับ
ขอบใบเขาจะหยิกๆ แล้วก็จะมีสีแดงๆ
สวยนะ
ค่ะสวยค่ะ
ครับ
สวย
แล้วก็มา
มีสำรองค่ะ
ครับ แล้วก็ตัวนี้อะไรครับพี่สวยมากๆเลย
อันนี้ อันนี้เป็นใบหอก ใบหอกแดง ค่ะ เป็นลูกไม้ใช่ค่ะ
ลูกไม้
เป็นลูกไม้
ครับ
อันนี้ให้ที่90 บาท
90 บาทนะครับ
ค่ะ 90 บาท
ครับ ราคา90 บาท แล้วก็ตัวนี้ล่ะครับ
เท่ากันค่ะ
90 บาทเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาจะกัดสีเข้มกว่า
อ่า
ต่อไปเรามาดูในตู้เนาะ
ครับมาดูในตู้นะครับ ในตู้โอ้สวยมากครับ
ค่ะ ค่ะ ในตู้จะมี อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านนะครับ
ไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะ มีอยู่2ต้น ที่ขายมี2ต้น
ในตู้ส่วนมากจะเป็นไม้ด่างนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นฟอร์มกอได้แล้วอะค่ะ
ครับ
อันนี้ขายที่220 บาท
220นะครับ ราคาดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ
ไซส์ใหญ่
มีหน่อเพียบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ไม่มีหน่อแต่ว่าไซส์ใหญ่นะครับ
ไซส์ใหญ่ ลายสวยค่ะ อันนี้ขึ้นเองธรรมชาตินะคะ ไม่ได้จับมาจุ้มๆกัน
แสดงว่าหัวใหญ่แล้วนะครับ
เป็นหัวใหญ่แล้วใช่ค่ะ นานแล้วค่ะ 220บาท
ครับ แล้วก็
ค่ะ แล้วก็จะ
ต่อกันที่ตัวไหนดีครับ
อันนี้ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้สวยมากนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ซับพูนผล
อันนั้นทรัพย์พูนผล ต้นเล็ก ค่ะต้นเล็ก
ตัวเล็กก่อน
ค่ะ 80 บาท ต้นเล็ก
ราคาดีไปอีกนะครับ 80 บาทเลย
เนาะ เมื่อก่อนนี้หลายร้อยเลย
ใช่ครับ ราคาดีมาก
<chuckles> อันนี้พระนคร
อ๋อ ผมคิดว่าอันเดียวกัน อันนี้ซับพูนผลไหมครับ
ค่ะ พระนครเขาจะก้านสีดำ
ครับ
เนี่ยค่ะ ก้านสีดำ
อ๋อซับพูนผลก้านสี
ทรัพย์พูนผลก้านเขาจะสีตองเนาะ จะ
สีนี้นะครับซับพูนผล
ใช่ใช่พี่จะสังเกตแบบนี้
ขอซับพูนผลไซส์ใหญ่ก่อนก็ได้ครับพี่
ได้
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนั้น250ค่ะ
250 บาท
ค่ะ
ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับ
ใช่ค่ะ มีอยู่2 ต้น
ลายดีมีหน่อนะครับ
ต้นนั้นใช่ คุณโกศลยกให้หน่อยค่ะ
ครับ
ใช่
โอ้นี้ฟอร์มกอสวยมากครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เล็กอันนี้เล็ก200ก็ได้ค่ะ
ราคาเดียวกันไหม
ต้นนี้เล็ก
200 บาทนะครับ
ค่ะ
โอ้สวยจังเลยอันนี้สวยมากฟอร์มกอ
ต้นนี้เล็ก ใช่ ถ้าไปทำฟอร์มกอเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยต้นนี้แม่ค้าก็ทำเป็นฟอร์มกอไว้เหมือนกันยก
นี่นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ แต่ต้นนี้ไม่ได้ปล่อยใช่ไหมครับปล่อย
ตอนนี้ไม่ได้ปล่อยอะค่ะ
อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอ
โอ้สวยมากครับ
ค่ะ สังเกตที่ก้านเขาอะค่ะ เขาจะเป็นสีเขียวๆ
ครับ
เป็นสีตรงเขาเรียกอะไรสีก้านตองเนาะ
ครับ
นะคะ แต่ถ้าเป็นเพชรพระนคร ก้านเขาจะเป็นสีดำ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ลายสวยขึ้นทองมาละ
ขึ้นกล้องมากครับ สีสวยมากๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
250เท่ากันค่ะ
250 บาท
มีอยู่
นี่นะครับอีกต้นนึง
3ต้นค่ะ3กระถาง
อันนี้สวยมากนะครับ อันนี้ลายดีมาก
ค่ะอันนั้นลายอันนี้เขาเรียกลายอะไรนะ ลายทั้งใบอะเนาะ
ครับ
วากิวหรือเปล่า
อู้อันนี้ก็ลายดีเนาะพี่นี่อันนี้สวยมาก
ค่ะอันนั้นมีขาวเข้า
นี่นะครับ สวยมาก
มีป้ายขาวแต่ว่าใบมีตำหนินิดนึงอันนี้คิดเท่าไหร่ดี เล็กกว่าเพื่อน200
ครับ อันนี้ตัวนี้200นะครับตอนนั้น 250
ค่ะอันนี้ 250
ครับ อันนี้ 250
อันนี้อันนั้นใบมีตำหนิอะค่ะ
ครับ
ค่ะไม้ป้ายไม้ด่างที่เขาด่างอะค่ะเวลาเราจัดส่ง จะ บางครั้งอะค่ะใบเขาจะช้ำน้ำ
ช้ำนิดนึงนะครับ
ใช่จะเกิดจากการขนส่งเพราะว่าเขาจะอยู่ในกล่องนานเนาะ
ครับ
2-3 วันอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เดี๋ยวสักพักเขาก็จะฟื้น อันนี้อะไรเอ่ยหลวงตาเมือง
อันนี้อะไรครับ หลวงตาเมือง
150
สีแสบตามากนะครับ 150โอ้ราคาดีมากนะครับราคาดีมาก
ค่ะ 150ค่ะ ค่ะอันนั้นรักเอยรักเอยก็เท่ากันค่ะ
รัก เอยโอ้รักเอยลายดีมาก
จะเป็นแม่พันธุ์ละ 150
ไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ
ไซส์ใหญ่ใช่ค่ะ รักเอยต้นนี้จะเป็นเขาเรียกด่างในเนาะ
นี่ ครับ
ด่างจากข้างในออกข้างนอก เนี่ยค่ะ
นี่นะครับ
เนี่ยค่ะจะด่างข้างใน ออกข้างนอก
ใช้กระถาง6นิ้วนะครับ
ก็6 นิ้ว 150
5.5 ถึง6นิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นปล่อยไหมคุณหรือจะเอาไว้ผ่า <laughs> ปล่อยก็ได้ค่ะต้นนั้น
<laughs> ปล่อยปล่อยครับ ปล่อย
ปล่อย <laughs> เพราะว่าผ่าไปแล้ว
<laughs> ครับ
มีแม่เยอะ ต้นนี้อะไรนะ เก้าทับ
9 ทับโอ้สวยมากนะพี่
หน้าแดงๆ หน้าแดงๆ
นี่นะครับ
ใช่อะค่ะ แม่พันธุ์แล้ว กี่เดือนแล้วเนี่ย เดือน8ปี66
นะครับ มีวันที่บอกด้วยนะครับ เดือน8 ปี 66
14 เดือน8 66มีหัวแล้วแหละเนาะ
ครับ เป็นจะปีแล้ว <laughs> ปีแล้วปีแล้ว
ปีหนึ่งละ ครบปีแล้ว <laughs> ผ่าได้แล้วเนี่ย
โอ้นานมากครับ
คิดเท่าไหร่ดีต้นนี้ให้เท่าไหร่250เนาะ
250 บาทนะครับ
ค่ะ ได้ อันนั้นอะไรเอ่ยอ๋อรัตนรุ่งเรืองต้นนั้นน้อยๆ150ค่ะ
150 บาท รัตนรุ่งเรือง
ก็ไม่น้อยนะ ปี66เหมือนกัน
ครับ
<laughs>
แล้วก็มีเล็กๆ
ทำไมมันน้อยอะคุณหรือเป็นหน่อ น่าจะไม่ใช่อันนี้
อันนี้อะไรครับพี่ โอ้สวยมาก
อันนี้
อันนี้สวยจังเลยครับ
รัตนรุ่งเรืองเหมือนกันต้นเล็ก
โอ้แต่ว่าตัวแผงไหมครับ หรือว่าเขาเป็นหน้าแบบนี้เลย
เขาหน้าแบบนี้ค่ะ
ครับ
ใช่เขาจะหน้าแบบนี้บางทีจะมีทองเข้าด้วย
ครับ
เขาเรียกหน้าเทพ เท่าไหร่90โอเค
90 บาท โอ้โห
เลขาจะบอก 120 <laughs> เจ้าของสวนบอก90
ราคาดีงาม จัดไปครับ
ไอ้ต้นนั้นน่ารักน่ารัก โอเคต้นนี้สวย
รัตนะเหมือนกันไหมครับ
อ่ารัตนบารม
รัตีนบารมี
ใช่
มีรัตนรุ่งเรืองแล้วก็ต้องมีรัตนบารมีด้วยนะครับ
ไม่ บารมีเขาจะใบกลมๆเนาะ
ครับ
ไม่เคยขายอะไม่รู้เขาปล่อยกันเท่าไหร่เห็นไหมใบกลมมั่ง เขาปล่อยกันเท่าไหร่คุณ 150ก็พอเนาะไม่รู้แหละ <chuckles>
150 บาทนะครับ
ค่ะ เพราะว่ายังเป็นไม้แบบแรง
ใครยังไม่มีเก็บได้เลยนะครับ
ใช่ 150
ราคา 150 บาทนะครับ
ค่ะ
มาต่อที่ตัวนี้โวคาโน่ไหมครับพี่
โวใช่ค่ะโว
โอ้
โวกระถางสี่เท่าไหร่
โอ้สวยมากครับ
สวยมาก ร้อยเดียว
100 บาท
ใช่ค่ะ กระถางสี่
โอ้ราคาสุดช็อกนะครับ
100
100 บาทเท่านั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาเดียวกันนะครับ100 บาทนะครับ
ค่ะ อันนั้น
อันนี้
ไซส์ใหญ่หน่อย 120เนาะ
ครับ 120 บาทกระถาง6
ค่ะ
นิ้วนะครับ
กระถาง 6 นิ้ว
มาต่อกันที่ไม้ด่างสวยๆ
อ๋อมีเกาะเกร็ดต้นหนึ่งน้อยๆ
ก็เกตใส่น่ารักนะครับ
<chuckles>
อันนี้
น้อยๆ
เท่าไหร่ครับ
90 บาทค่ะน้อยๆ
90 บาทนะครับ
ค่ะ อันนั้นเศรษฐีพันล้าน
อันนี้เหรอครับ หรือว่าอันนี้เศรษฐีพันล้านนะครับ
ใช่ค่ะเศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านสวยๆเลย
ด่างขาวๆ ค่ะ
4 นิ้วนะครับ เท่าไหร่ครับ
สี่นิ้วสี่นิ้ว แต่ก็มีหัวแล้วแหละ มีลูกมีหน่อละ90 บาทเหมือนกัน
90บาท อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
แอดไลน์มาคัดได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีใบแปลกๆคืออะไรครับพี่ตัวนี้
ชื่ออะไรนะ
ลูกไม้ไหมอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
วิมานดินใช่ไหมครับ
วิมานดินใช่วิมานดินแผง
วิมานดิน
มีฟอร์มกออยู่ค่ะต้นนี้
อันนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
อันนี้60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับ
ค่ะ ต้นเล็ก 60
แล้วก็ตรงนี้นะครับพี่
อันนั้นฟอร์มยังไม่สวยอะค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากเอาไปเลี้ยงฟอร์มใหม่ก็ได้ค่ะ สีส้มๆเนาะ
อันนี้สวยเนาะพี่ สวยเท่าไหร่ครับ
ใช่สีสวย
พาฝันกระถาง4
ชื่อพาฝันใช่ใช่
นิ้วนะครับ
ใช่คราวก่อน
ราคาเท่าไหร่ครับอย่างนี้
80 บาทค่ะ
80 บาท อู้มันก็สวยอยู่ดีนี่ครับสวยนะเนี่ย
สวยค่ะสวยต้นใหญ่สวยสีส้มๆ
สวยมากครับ 80 บาท
ยิ่งเป็นฟอร์มกอยิ่งสวย ปล่อยฟอร์มกอให้ลูกค้าไป
ครับ แล้วก
รอบที่แล้ว
็ไปชม ตรงนี้นะครับนอกตู้นะครับ
ใช่ค่ะ
นอกตู้ อันนี้สวยทั้งนั้นเลย
เออ เขาชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ค่อยได้ต้นนี้ยักษ์
<laughs> ยักษ์ปากหลัง
ยักษ์ ไม่
ไม่เพราะว่าพิชุดานะครับ
ยักษ์วิชุดาเออ ไม้นอกตู้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไม้โบราณนะครับ
ใช่ค่ะ สีสวย
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไซส์หกนิ้วให้ที่120ค่ะ
120 บาทนะครับ
ค่ะ
อีกต้นหนึ่ง
ต้น สองต้นเนี่ย120ต้นนี้เล็กกว่าเพื่อนให้เท่าไหร่ดี
อันนี้เล็กหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าใบเขามีตำหนิให้ร้อยเดียวค่ะ
100 เดียว แล้วอันนี้ล่ะครับ
ค่ะเท่ากันค่ะ
100 บาทนะครับ
ค่ะ ร้อยเดียว อ๋ออันนั้นเจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิ
มีอยู่สองต้น
นี่นะครับ
เขาอยู่นอกตู้เขาเลยไม่ค่อยด่างเนาะจริงๆแม่เขาด่างสวยด่างชมพูเลยค่ะแม่เขา
นี่นะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เจ้าจักรพรรดิมี 2 ต้นนะครับ
เจ้าจักร ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เจ้าจักรร้อยเดียวค่ะ
100 บาทนะครับ
ค่ะ
นารีบุรพา
ไม่ใช่ ไม่ใช่นาลีบุรพาอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่ เท้าลำไพ
เท้าลำไพใช่ค่ะใช่
ครับ
เท้าลำไพกระถางละ120ค่ะ
120 บาทนะครับอันนี้ใช่ไหมครับ
มีอยู่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เท้าลำไพนะครับ
ใช่ค่ะ7กระถาง
อ๋อใช่ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลย
กระถาง6 นิ้วทั้งหมดนะครับนี่นะครับใครชอบแปลกๆใบแปลกๆก็ต้นนี้ก็สวยนะ
ค่ะ ต้นนี้ก็สวย
ครับ
ต้นนี้ก็ เขากำลังเอาไว้นอกตู้อะค่ะใบเขาจะแบบ
ต้นนี้ก็สวย
ครับลูก เอาไว้นอกตู้ใบเขาจะแบบสีเข้มอะค่ะเขียว แล้วก็ชมพูออกเขาเรียกว่าอะไรอะแดงชมพูเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แดงไม่ยุ่งลูก
ราคาเดียวกันนะครับ
ราคาเดียวกันค่ะแล้วก็ไปที่ในตู้เนาะ ตู้4 นิ้ว
สวยมากครับสวยทุกต้นเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาอันนี้เอาเริ่มต้นที่ต้นไหนก่อนครับให้บอกราคาก่อน
<laughs>
ครับ
เยอะเนาะก็เลยแบบอันนี้โชคล่ำซำต้นละ50 บาท
เมื่อก่อนแพงมากนะครับ
ใช่ค่ะหน้าแดงๆค่ะหน้าแดง
เมื่อก่อนแพงมากนะครับอันนี้ถือว่าราคาดีมากๆเลย
ลายดีค่ะ สวย
ราคา50 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกต้นเลยนะครับทุกต้นเลย
ถูกต้นค่ะคัด คัดได้เลยอันนั้นอะไรนะจำชื่อไม่ค่อยได้ แดงๆอะค่ะคุณ เขาชื่ออะไรนะ อ๋ออันนั้นเรียกทรัพย์
อันนี้เรียกทรัพย์เท่าไหร่ครับ
เรียกทรัพย์60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใบ
มีอยู่ต้นเดียว
อันนั้นนะครับพี่แดงๆนะครับ
ใบนี้ ใบนี้ อันนี้
อันนี้สวยจังเลย
ธิดาสวรรค์
ไม่เคยเห็นนะครับ
ใช่ค่ะใบเขาจะมัน
อันนี้คือที่ดาถวันหมดใช่ไหมครับเขียว
ๆใช่ค่ะธิดาสวรรค์
ๆใบเขาเงามากนะครับ
อยู่ อันนี้แผงหรือเปล่าเอ่ย
ผมว่าน่าจะเลี้ยงนอกตู้ได้สวยนะครับตัวนี้
ใช่ใช่ ได้ค่ะใบหนาแต่ว่าต้องให้เขาโตกว่านี้แข็งแรงหน่อย ถึงจะเอาออกนอกตู้อันนี้แผงเนาะ
ครับ
แผงเขียว ก็สวยไปอีกแบบ นะคะ ต้นละ70 บาทค่ะ
70 บาทนะครับที่ดาสวรรค์นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มีวันพฤหัสอยู่2ต้น
นี่นะครับวันพฤหัส
ใช่พฤหัสสวยเลย ส้มๆแดงๆใช่ค่ะ
ใบกลมบล็อกเลยนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
80 บาทค่ะ
80 บาทนะครับแล้วก็มีไม้ด่าง
ค่ะ ไม้ด่างอันนี้อะไรเอ่ย น้ำมังนนท์
น้ำเมืองนนท์นะครับนี่นะครับ
ต้นเล็กๆเนาะต้นเล็กๆ60 บาท
60 บาทราคาน่ารักนะครับ
ค่ะต้นเล็กๆค่ะอันนี้สมบัติสยามต้นเล็กๆนี่ก็60 บาทก็ได้ค่ะ
60 บาทนะครับ
ค่ะเพราะว่ามีอยู่ต้นเดียวตรงนี้
แล้วก็มีฝั่งนี้
ฝั่งนี้ที่ขายได้ก็จะมี เขาชื่ออะไรนะพรมณี เนาะ
ครับ
พรมณี หรอถ้าพรมณีจะมีอยู่ตรงนี้ค่ะพี่เจ๊
อ๋ออยู่ข้างนอกนะครับ
อยู่ข้างนอก
เยอะเยอะเลยนะครับ
เยอะเลยใช่ จะสับสนระหว่างพรมณีกับพรสวง เนี่ยค่ะ พรมณีเขาจะเป็นริ้วๆอย่างนี้
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไซส์น่ารักมากราคาเท่าไหร่ครับพรมณี
อัน ให้เท่าไหร่ ให้กระถางละ80ก็ได้ค่ะ
80 บาทนะครับ
ลายสวยๆเลยโอ้สวยๆค่ะถ้าต้นโตอันนี้ตัวอย่างต้นโต
นี่นะครับ
แต่ว่าเขาติดดอกเขาก็เลยลายแบบ สีซีดๆไปหน่อยเพิ่งเก็บดอกเข้าไป ค่ะแล้วก็อันนี้พรสวง
แล้วก็มาต่อที่พรสวงนะครับ
ใช่พรสวง
พรสวงก็สวยนะนะครับ
พรสวงสีส้มอันนี้ต้นโต
อันนี้เท่าไหร่ครับพรสวง
ให้เท่ากันค่ะ เท่าไหร่นะต้นนั้นเมื่อกี้80 บาท
80 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
พรสวงเขาจะสีส้ม
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ
ๆไซส์ใหญ่ อันนี้ตัวอย่างขายก็ได้ค่ะ เนาะมีหัวแล้วไปผ่าได้แล้ว ค่ะต้นนี้ เอาไปผ่ากันที่100ก็ได้ค่ะ
100 บาทนะครับ 100 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนั้น80อันนี้100
ครับ
น่าจะมีหัวละ
แล้วก็มาดูต่อในตู้สวยๆทั้งนั้นเลย
ในตู้ที่ขายได้ก็จะมี อันนี้ต้นนี้ค่ะ
โอ้ยนี่สวยมาก
อ๋อ ชื่อพรพุทธะ
ครับตัวนี้สวยนะสวยมาก
ค่ะ ปล่อยได้ที่ 120เด่นกว่าเพื่อนเลยนะ
โอ้ ราคาดียังเลยครับผมคิดว่า
<laughs>
<laughs> จะหลายร้อยนะตอนแรกอ่ะ
ใบแยกหน่อด้วยค่ะต้นนี้
โอ้สวยมากนะครับ
120 ค่ะ
พรพุทธะ120 บาทแล้วก็
ค่ะ มีหอคำหลวง
หอคำหลวง
แต่เขายังเล็กอยู่เนาะ
ครับจองได้นะครับ
ได้
หอคำหลวงเท่าไหร่ครับ
200ค่ะ
200 บาทนะครับ
มี3อันนี้สีแดง
อันนี้สวยนะพี่มันใบแฝงที่ลูกไม้
ๆอันนั้นลูกไม้ ใช่มี2ต้นนี้
อันนี้หอคำหลวงนะครับ
ใช่แต่เขายังเล็กอยู่เนาะ
ครับ
รอเขาเปิดหน้าก่อน
ให้ดูก่อนนะครับ
ค่ะ200
ลูกไม้อย่างนี้ปล่อยไหมครับ
ปล่อยไหม
<laughs>
<laughs> อันนี้รู้สึกพี่เขาจะทำฟอร์มกอไว้อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวให้ดู
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปล่อยก็ได้ค่ะ ปล่อยที่เท่าไหร่
ทักมาเดี๋ยวแจ้งราคาเนาะพี่
เนาะ แต่ไม่แพงหรอก
ครับ
ไม่เกิน 100
แล้วก็ ดาราเหรอครับ
ดารา100 บาท
100 บาทนะครับ
ค่ะ
มันมีสองต้นเลยอ๋อไม่ใช่มีต้น
ดาราป้าเขียว
ครับสวยนะครับ
100 บาท แล้วก็อันนี้เป็น ไผ่ดำ
ครับไผ่ดำ
ค่ะ 80 บาท
ครับ80 บาทนะครับ
ค่ะอันนั้นก็จะมีดาราอีกต้นหนึ่ง
นี่นะครับดารา
ค่ะ ขึ้นกล้องเนาะ
ครับสวยมาก
<laughs>
อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
เท่ากันค่ะ
ครับ แล้วก็ม
เมื่อกี้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่เอ่ย80ก็พอค่ะ
ี 80 ครับ80 บาท
ใช่ 80 บาท ค่ะ
ราคาดีนะครับ80 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ 80 บาท
แล้วก็เป็นรักเอ
รักเอ่ย
ย
รักเอยต้นใหญ่100 บาท
ต้นเล็กเหรอครับ
ต้นเล็ก80 บาท
อันนี้80 บาทโอ้อันนี้ลายดีมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ลายดีนะครับนี่นะครับสวยๆเลย
ค่ะเหลืองขึ้นละแต่จริงๆเขาก็จะเหลืองเกือบทุกต้นนั่นแหละแต่ต้องรอเวลา
อันนี้ใหญ่ 100 บาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้เล็กนะครับ
ค่ะ80มีใหญ่สามเล็กสาม
ครับ อันนี้ใหญ่นะครับต้นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ต่อไป อันนี้
อันนี้สวยมาก มันนี่
รัตนบารม
คีรับ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ให้เท่าไหร่ดี ไม่รู้ราคาเลยเพิ่ง <laughs> สวยเนาะ
<laughs> แต่ว่าสวยนะครับตัวนี้
ใช่ ถ้าปล่อย150ไม่เป็นไรหรอกเนาะอ่ะ150 ค่ะ <laughs> ค่ะ
150 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
150นะครับ
หน้าฉ่ำเลยเนาะ
สวยมากอันนี้ก็เหมือนกันไหมพี่
ใช่ คุณโกศลมีต้นแม่อยู่ตรงนั้น
โอ้ยอันนี้สวยมากครับต้นนี้สวยมากชมพูหวานมากนะครับ150
สวย ค่ะ
บาท
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ 150 บาทนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ สวยหน้าฉ่ำมากเลย
แล้วก็
อันนี้
ตะวันอะไรเนี่ยครับ
ตะวันมาลาการ
ครับ
ตอนแรกจะตั้งแม่ขายก็ได้ค่ะ
<laughs> เท่าไหร่ครับ
<laughs> 200ค่ะ
200 บาทนะครับ
ไม้เหลือง
นี่นะครับตะวันมาลากา
ค่ะทำยากอยู่เหมือนกันค่ะส่วนใหญ่จะเขียว ค่ะจะไม่ค่อยป้ายเท่าไหร่
อันนี้ส้มๆสวยๆนะครับ
อันนั้นปีชวด เศรษฐีปีชวด ค่ะ ปีชวด
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้250ค่ะ
250 บาทนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ250
250 บาทนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
เหมือนกันค่ะรัตนบารมี
อ๋อแต่คนละหน้านะครับ
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นสีเหลืองสีชมพู
อันนี้ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเราขายเท่าไหร่150ไซส์ใหญ่ขอ200 ค่ะ
200 บาทนะครับไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะอันนี้คือต้นแม่เขา
ไหน ครับโอ้ สวยมากครับต้นแม่สวยมากๆเลย
ค่ะ รัตนบารมีอ๋อไม่ใช่แม่เขาเรียกอะไรต้นพี่ใช่ที่เขางอกมาแล้วเรา
แต่ ต้นพี่ครับ
เอามาขึ้นกระถางแปดก่อนเพื่อน
ครับ
เนี่ยตอนเล็กๆเขาก็จะสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอันนั้น ค่ะพอเราไปเลี้ยงใส่ได้ปุ๋ยได้สารอาหารเยอะๆขึ้นกระถางแปด โดนแดดดีๆได้แดดเขาก็จะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสวยมากๆใช่ครับ
สวยเนาะสวยเขาเรียกใบอะไรอะ ใบกลมๆคอมแพค
ใบกลมครับ ครับ อันนี้ไม่ค่อยสูง
ทรงก็จะ ไม่สูงทรงก็จะประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าตลาดเขาขายเท่าไหร่เราขายเท่านี้แหละ
ครับ
<laughs> <chuckles> ค่ะ
เพราะไม้เราทำเองเนาะพี่ครับ
ใช่ไม้เราทำเองค่ะ ใช่
มาชม
ค่ะเอามาชมต่อไป
กันต่อเลยนะครับ
ศิลาเพชร
ศิลาเพชร
ไซส์น้อยๆ60 บาท
นี่นะครับ
หน้าดำแดง
ทั้งหมดเลยไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ศิลาเพชรนะครับ
ศิลาเพชร อันนู้นปราสาททอง
โอ้สีสวยมากนะครับปราสาททอง
แดงแสบตามากค่ะ ปราสาททอง60 บาทค่ะ
60 บาท
ไซส์เล็ก
ชายชนมีสันดีไซ
ชายชน มี
มีต้นเดียวนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ ชายชนหน้านน ต้นละ60ค่ะ
ครับชายชนคู่กับน้ำเมืองนนท์นะครับต้นละ 60ราคาเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีกลมๆฝั่งนู้นอีกค่ะพี่เจน ดาหวัน
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับดาวัน
ต้นละ 90 บาท
90 บาทสวยมากๆเลย
ค่ะ ไม่แน่ใจว่าดาหวันหรือวันเสาร์คงเป็นดาหวันนั่นแหละ ค่ะ เพราะว่าถ้าวันเสาร์เขาจะมีจุดๆค่ะ กระถางละ90 บาท
สวยนะครับใบก็สวยมากนี่นะครับ
ค่ะ ดกใบดก ไม่ค่อยทิ้งใบ
ไม่ทิ้งนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปิดท้ายนะครับถ้าใครชอบต้นไหนก็ สามารถแอดไลน์นะครับเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมี EP ต่อไปนะครับยังไงก็รอติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ